สวัสดีค่ะสำหรับในเดือนกุมภานี้นะคะ The Most Subscriber ประจำเดือนนี้ก็คือ คุณเอเจค่ะ
นะครับคุณเจ อยากได้กูดูวะ
ก็คือ
มีปะ
ยอด Subscriber ผม 33 คนแล้วนะครับ ก็
อ๋อเป็นจุดเหรอ
ใช่นี่คือจุดนะครับผม เข้าใจเข้าใจ ก็คือแบบพอดีว่ากลัวจะดังแหละ ก็เลยแบบว่า
เมื่อวาน7วิว
ปกติเขาจะมีแบบส่งมาให้ไหม
วันสอง วันสี่
ก็คือ
คนข้างนอกอีกหนึ่ง
คนเดียวสี่ไอ้นี่มาอีกสาม
<laughs> ก็คือว่าปกติเขาจะส่งมาตอน10,000วิวใช่ไหมเอ้ย10,000 sub เราก็ทำขึ้นมาเองเลยเพราะต้องขอบคุณ Subscriber ทั้ง 33 คนของเราด้วย อ่ะเพราะมึงคิดดูว่า
33คนเป็นเพื่อนหมดเลย
ถ้าเกิดในเงี้ยห้องเนี้ยมีทั้งหมด 33 คนอะเต็มห้องแล้วตอนนี้ เราต้องขอบคุณกับการที่แบบ 33 คนกำลังติดตามเราอยู่นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับอะตอม